ดิจิมอนนี่คือเป็นกระแสที่ในโรงเรียนเล่นกันมาถูกไหม
ใช่ใช่ครับในประถมโรงเรียนประถมนี่คือโอ้ใครไม่เล่นนี่คือแบบเฮ้ยไม่คุยด้วยว่ะ
<laughs>
จริงมันแบ่งชน
ฉันคือเด็กที่ผู้ถูกเลือก
แบ่งชนชั้นเออแบ่งชนชั้นนี่เป่งเลยไปโดดยางเว้ย
แกไม่ได้ถูกเลือก <coughs> ไอ้ไม่แต่ว่าตอนนั้นมันก็จะแข่งกันเรื่องเวอร์ชั่นแข่งกันเรื่องอะไรนี้พี่โม
เออ มี
มีเหมือนแบบ
เพราะเครื่องที่ผมมีที่กว่าจะขอเขาซื้อมาได้ต้องแพงที่จำได้เลยว่ามาบุญครองอ่ะ
เชดโด
เออ
โอเค
แต่ชั้นไหนผมไม่รู้อาจจะชั้นเดียวกับที่ขายขนมเบื้องก็ได้มั้งเออ
อ่ะ เออไม่รู้แหละแต่เอาเป็นว่าก็คือตอนนั้นก็ต้องไปอะแหล่งอะแหล่งอะ
เออเออเออ
แล้วก็ได้มา
เราเพิ่งมาค้นพบว่าเฮ้ยคือตอนนั้นน่ะเราได้วิชา
อ่า
ได้วิชาจากเพื่อนคือบอกเพื่อนบอกเฮ้ยรู้เปล่าเอาไอ้ที่ขั้นฐานอะ
อ่า อ่า
เสียบเข้าไป
อ่า
แล้วเครื่องมันจะดับใช่ไหม
อ่า
พอดึงออกเครื่องมันจะสตาร์ทตืด
อ่าอ่าอ่า
ระหว่างนั้นน่ะแกกดสูตรอะไร A B C A B อะไรของมันก็ไม่รู้
อ่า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 
แล้วมันจะเร่งวิวัฒนาการจากไอ้ตัวแรกๆออกจากไข่
อ่า อ่า
มันจะกลายเป็นเกรมอนได้เลย
อ่า
ก็คือกดอยู่นานอยู่กว่าจะได้เกรมอนเพราะเดี๋ยวมันจะไปออกเป็นไอตัวกินอึบ้าง
อ่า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 
ออกเป็นไอหมีบ้าง
เออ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 
หรือไอตัวระเบิดอ่ะ
เออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจเพราะมันก็อยู่ในเลนส์ของนั้นนั่นแสดงว่าโอ้โหแกเล่นตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆเลยดิ
เออเออเออ วัวหนึ่ง
ไอ้เยเดอร์
วัวหนึ่งเลยแล้วพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งผมไม่รู้ว่ามันไวผมซื้อช้าด้วยมั้งประกอบกับมันออกรุ่นใหม่ไวด้วยมั้ง
อ่าอ่าอ่า
สักพักหนึ่งในห้องเนี่ยกดปุ่มซีเร่งกันหมดแล้ว
ครับผมเข้าใจได้เข้าใจได้
แล้ว เราลองไปจิ้ม
อ่า
สู้กับเขาโอเละ
อ่า <laughs> โอเค
เละ
เป็นยุคสมัยเป็นเรื่องของยุคสมัย
เออ